สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำ Font ให้ดูน่าสนใจขึ้นนะคะ ก่อนอื่นก็เริ่มจากเลือกไปที่ไฟล์ New ตรงนี้ให้เป็นหกตรง เอ่อ กว้าง หกร้อย สูง สี่ร้อย นามสกุลไฟล์เป็น Pixel ตรงนี้ก็ เจ็ดสิบสอง อาร์ จี บี Color แปด บิต ไว้ จากนั้นก็กดโอเคเลย จากนั้นก็หลังจากนี้ก็ทำ background ให้เป็นสีดำโดยไปเลือกตรงนี้ให้เป็นสีดำนะคะ สีดำ กดโอเค เท ใช้เครื่องมือเท ใช้เครื่องมือเทสี Paint Tool กดหนึ่งครั้ง กลายเป็นสีดำแล้วค่ะ สร้าง Font เปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีขาว คลิกพิมพ์คำว่า Sport ตัวพิมพ์ใหญ่ ปรับขนาดตามใจชอบเลยค่ะ ก็กด Control P กดชิป กดชิปค้างไว้ ขยายด้านข้างตรงนี้ นี่ค่ะ ได้แล้ว กด Enter จากนั้นก็ Copy Layer โดยกด Control J Control J ปิด ปิด อันที่เรา Copy ไว้ ปิดตามที่เรา Copy เอาไว้ จากนั้นก็รวม รวม Layer Background กับ Font เอาไว้ กด Control กด กด Control E ก็รวม Layer แล้วเป็นแบบนี้ ที่ตัวอักษรไปที่ Filter Filter เลือก Dis เลือก Distort เลือก Distort Polar Polar Coordinate เออเลือกที่สอง จากนั้นกดโอเคเลย Image ไปที่ Image Image เอ่อ Image Image Rotation นี่ อันนี้ เก้าสิบ องศา ที ดับเบิลยู มันก็จะเป็นแนวตรงแบบนี้ จากนั้นก็ไปที่ Filter เลือก Stylish Wind เป็น Y กับ From Right จากนั้นก็กดโอเคเลย ถ้าต้องการจะเพิ่มคำสั่งล่าสุดใหม่ก็กด Ctrl F สองครั้ง จากนั้นไปที่ Image Image Rotation ก็เลือกที่ เก้าสิบ องศา C C W มันก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้ จากนั้นก็ไปที่ Filter Filter เลือกที่ Distort Polar เลือกอันแรก กด K กลับมาเป็นเหมือนเดิม กดมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว จากนั้นก็เลือกที่วงกลม ครอบตัวตัวอักษร ตัวอักษรที่เราพิมพ์เอาไว้
Control Shift I
Control Shift I แล้ว Control Shift I Control Shift I ไปไปที่ความเบลอไปที่อ่า Filter Filter เลือกที่ blur อันนี้ Radial Blur ตรงนี้เป็นยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ซูม ตรงนี้เลือกซูมนะคะ กดโอเค จากนั้นก็
ย้ำคำสั่งเดิม
ย้ำคำสั่งเดิม Control F สองครั้ง Control F จากนั้นก็ เอ้ย เปลี่ยนสีตัวหนังสือค่ะ เลือกไปที่ Image Adjustment Color Balance ปรับสี Midtone ต่อไปก็มา Shadow แล้วก็ไป Highlight พอได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็กดโอเคเลยค่ะ
เป่าหู
ปรับพื้นหลังโดยไปที่ Image Adjustment แล้วก็ Selective Color
ผมว่ามึงไม่เห็นรู้ป่ะมัน
อันนี้ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น แปดสิบ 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 แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งร้อย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเสร็จแล้ว ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Absolute ตรงนี้ต้องเป็น Absolute ตรงนี้เป็นสีดำ เอ๊ะ แปดสิบ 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 แล้วก็หนึ่งร้อย กดโอเคเลย
ตอนนี้ก็เริ่มจะปิดกูก็ปิด
เปิดตาอันที่เราปิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก เปิดตา จากนั้นก็ดับเบิลคลิกข้างหลังตรงนี้ เลือกไปที่ Color Overlay
เหลือวิดีโอรีวิวด้วยปิดยาก
เลือกสีที่มันเข้ากับพื้นหลัง
กูตกวิดีโอรีวิวทุกปี
นี่สีนี้ จากนั้นก็ไปที่ Stroke Stroke ตรงนี้เปลี่ยนเป็น สี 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 สีเหลือง สีเหลือง กดโอเค ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Multiply กดโอเค จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้อย่างที่เห็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ